นี่นะครับ คือเจ้าเบส
มีความเซ็กซี่
นี่เจ้า <laughs> เจ้าก๊อตนะครับไอ้นี่เจ้าก๊อตและนี่คนเดิมนะครับ เจ้าจี ซึ่งในวันนี้เราจะมาทำอะไร
คลิปเจ๊หง
นี่นะครับ เจ้าเบสนะครับ
ครับ
เจ้าเบสนี่ก็เป็นเกย์ขั้นสุดยอดนะครับ
เกเฮียเลย
ไม่แต่ว่าไม่ใช่เกย์เป็นไอคีแอค
เกย์ ยังไง อ๋อ เป็นเคียก
อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นคนเห็นแก่ตัวนะ
มีบีแล้ว
หลังเขาทำคลิปขอโทษเอง
ไอที่ขอโทษครับสารภาพผิดลง TikTok แล้วเราแบบ
ให้กูลงกี่รอบวะเนี่ย
น้องมึงเบาก่อนได้ไหม
โอ้โหขอโทษขอโทษ
เยี่ยเขาอัดคลิปอยู่น้อง
แล้วทำไมมันคนละเพลงกันวะ
แล้ว แล้ว อย่างนี้นี่คุณคิดยังไงมาโรงเรียนนี้ครับ
ไม่ได้คิดอะไรเลยครับมามั่วๆติดเฉยอะ
ไม่ใช่
มึงอย่าเอาคลิปนี้ลงนะเพื่อน ไม่งั้นมันตายแน่
เออไอ้เหี้ยอย่านะอย่าเอาลงนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออก แต่คนคนตัดกูไม่รู้ตัดไหม ใช่ไหมเพื่อน
กูคนตัดเอง
แล้วคุณก๊อตนี่ต่อโรงเรียนนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เห็นว่าเกรดตกจนแบบต่อ อี พี ต่อไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยคงจัดเลย
เชี่ยเลยสุด และจริงหรือเปล่าครับที่พ่อคุณกลายเป็นอาหารในบ่อกุ้งอ่ะ
เรื่องจริงครับ อุ้ย
และจริงและจริงหรือเปล่าครับที่คุณเนี่ย
มา
จริงหรือเปล่าครับที่ทะเลาะไอ้เนยทุกวันเลยทุกเช้า
ไม่จริงครับ
ไม่จริงพ่อมึงอะกูเห็น
รักกันดีไง
โอ้รักกันดีแม่มึงไงแหละ
กลายเป็นศพแล้วนะเนี่ย
เออนอนแช่เป็นศพแล้ว
มึงใช่ไหมคนฆ่า
ฮะ
คนฆ่าเลย
มันนอนเฉย
นั่นแหละ
แล้วคิดยังไงครับกับการที่โดดเวรไม่ช่วยงาน
El paso del gigante.